วันนี้วันอังคารนะคะ สวัสดีค่ะพี่กบ
ครับสวัสดีครับ
มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ยังมี
อ่ะลูก
ลูกไม้ครับวันนี้กระถางละร้อยห้าสิบครับ
อืม จ้า ลูกไม้สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม
นี่ร้อยห้าสิบ
จ้า
ตัวนี้สองร้อยครับ
สองร้อย สองร้อยเหรอคะ
ครับนู่นก็สองร้อย
นี่ก็สองร้อยนะคะท่านผู้ชม
เป็นลูกไม้นะครับ
เป็นลูกไม้นะจ๊ะ สวยๆจ้ะ
แล้วก็มีมีสีเทพรักษ์ครับ
จ้ะ
มีสามร้อยแล้วก็มีหกร้อยไซส์เล็กไซส์ใหญ่
จ้ะ มีสอง มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋า
แล้วก็มีเพชรนินจินดา
เพชรนินจินดาจ้ะ อยู่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
สามร้อยห้าสิบครับ ถังนี้มีจอมทัพครับ
จ้ะ จอมทัพเท่าไหร่จ๊ะ
จอมทัพสองร้อยครับ
สองร้อยนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะสวยๆ
แล้วก็มีม่วงมงคลสองร้อยห้าสิบ
จ้ะ ม่วงมงคลสองร้อยห้าสิบนะคะ
มีร่มโพ
ร่มโพจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ
ร่มโพสามร้อยครับ
สามร้อยนะคะ
แล้วก็มี
ตัวนี้ ตัวนี้อะไรเอ่ยเนี่ย
มี
สวยๆเลย
นี่หยาดฝนครับ
หยาดฝนนะคะ
หยาดฝนสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบค่ะท่านผู้ชม
สีสวรรค์สามร้อยครับ
ตัวนี้เหรอคะสีสวรรค์สีสวรรค์สามร้อยนะคะ
ครับสีสวรรค์ แล้วก็มี อันนี้เป็นลูกไม้กาบครับ
จ้ะ ลูกไม้บอนกาบนะคะท่านผู้ชม
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า
แล้วก็มี
ปู่ขาว
เอ่อหลวงปู่ขาว
จ้ะเก้าร้อยห้าสิบบาทเนาะ
เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็มีบอลกาบไอ้มู่หลานสี่ร้อย
จ้ะ มู่หลานสี่ร้อยบาทจ้ะ
อันนี้ลูกก่อเกตครับ
จ้ะ เท่าไหร่คะเนี่ยสวยๆเลย
ลูกก่อเกตหกร้อยครับ
หกร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า
แล้วก็มีลูกไม้เหมือนกันอันนี้ลูกไม้
จ้ะ ลูกไม้ห้าร้อยเนาะ
ลูกไม้ดำๆห้าร้อยครับ
แล้วนั้นอะไรคะเนี่ยพันหกร้อยบาทนะสวยจังเลย
อันนี้ดุสิตครับดุสิตธานี
ดุสิตธานีเนาะ
ครับ
ใช่ไหม สวยมากเลย อันนี้บอลกาบก่อนบอลกาบคนสวย
ก็มี ลูกงามวงวานก็มี
ลูกงามวงวาน
ลูกงามวงวานสามร้อยครับ
สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม บอลกาบ
อันนี้แหลมทอง
แหลมทองค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบครับ
บอลกาบสวยมากนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ไม้ในตู้
จ้ะไหนดูไม้ในตู้ก่อนตัวเทพๆเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวป้าแมวถ่ายเดี๋ยวให้เห็น
อันนี้เกาะเกตครับ ตัวนี้แปดพัน
กอเกตเท่าไหร่จ๊ะ แปดพันจ้ะ โอ้โห ฮาร์ปเลย
ศิลาตัวนี้สี่พันครับ
ศิลาหุ้มทองเหรอ
ครับศิลาหุ้มทอง
สี่พันบาท
นพเก้าสองพันครับ
นพเก้าสองพันนะคะท่านผู้ชม
องค์หญิงทอฝันพันเก้าครับ
จ้ะ องค์หญิงทอฝันพันเก้าร้อยบาทนะจ๊ะ
เทพอัสราสองพัน
จ้ะ เทพอัปสราสองพันค่ะ
มีไม้ไซส์ใหญ่นะทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์เท่าไหร่คะเนี่ย
ห้าพันครับ
ห้าพันบาทไม่แพงเนาะ
ครับ แล้วก็เทพอมรินทร์ครับ
เทพอมฤตจะเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้สองพันห้าไม้มีหัวแล้ว
สองพันห้าไม่มีหัวนะจ๊ะ พี่กบบอกค่ะ แล้วมาบอลกราบด้านนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเดี๋ยวป้าแมวถ่าย
อันนี้มี
เอาตัวนี้ก่อน
อันนี้เทพหันษาครับ
เทพหันษาเท่าไหร่คะ
กราบเทพหันษาตัวนี้พันหนึ่งครับ
จ้ะหนึ่งพันบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
หลวงปู่สิทธิ์
หลวงปู่สิทธิ์โอ้โหสวยมากค่ะ ฮาร์ปเลย
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อยบาทจ้ะ
ตัวนี้ศิลาหุ้มทองตัวนี้สามพันห้าครับ
ศิลาคุ้มทองสามพันห้านะคะ
แล้วก็มีลูกตีเพชรเห็นไหม
เห็นค่ะ เห็นชัดเลย
ลูกตีเพชรอันนี้พันหนึ่งครับ
หนึ่งพันบาทนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ศิลากนก
ศิลากนกเท่าไหร่คะ
พันห้าครับ
สวย สวยมากค่ะ
ก็อันนี้ลูกเศรษฐีพันล้านกับอะไรนะ ลูกเศรษฐีพันล้านแล้วกัน
ลูกเศรษฐีพันล้านเนาะติดด่างด้วยท่านผู้ชมเท่าไหร่คะเนี่ยพี่กบ
สองพันห้าครับ
สองพันห้าบาทสองพันห้าร้อยบาทเนาะ
แล้วลูกเศรษฐีพันล้านกับมงคลปฐม
อ๋อพร้อมส่งนะคะ ราคานี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้ธาตุบางแก้วครับ
คาดบางแก้วเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ปล่อยอยู่
เฮ้ยมันต้นใหญ่นี่วะนี่นี่
เก้าพันเก้า
เท่าไหร่นะ
เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า
จับมันห้อยคอถังเดียว
ขอฝากเบอร์ด้วยจ้า
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ศูนย์ ศูนย์แปดห้าครับ
ค่ะ
ห้าเก้าแปด
จ้า
สี่สามเก้าสอง
จ้าท่านผู้ชมจ๋าถ้าสนใจร้านพี่กบติดต่อเบอร์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจบไปสวยๆกับฮกหลงนะคะนี่ค่ะฮกหลงของพี่กบนะคะ
พี่นะ
สวยมากนะคะป้าแมวว่าสวยมาก ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สนใจติดต่อร้านพี่กบได้นะคะ มีต้นไม้ถูกๆหลายอย่างนะคะ สวัสดีจ้า